ไพ่หนึ่งใบจะบอกอะไรกับคุณวันนี้พลังแห่งไพ่กับเช้าวันใหม่พลังบวกนะคะไพ่แห่ง โชคลาภไพ่แห่งวาสนาดีไพ่แห่งการเป็นผู้นำไพ่ราชินีหมายถึงว่าคุณจะมีความพร้อม ถ้าใครนะคะอยู่ในครอบครัวที่ลำบากอนาคตคุณก็จะสุขสบายมากขึ้น บุญเก่าหนุนนำนะคะ จะตั้งหลักหรือสร้างชีวิตสร้างตัวได้เมื่ออายุ 40 ไปแล้ว จะเป็นคนที่มีบุญมากนะคะ ได้ครอบครัวที่ดีนะคะ ได้เป็นผู้นำถ้าเรื่องการงานก็ระดับผู้นำเป็นเจ้าของกิจการ แต่ถ้าเป็นเรื่อง ความรักก็จะได้เป็น ที่หนึ่งในบ้านนะคะ เป็นที่รักของทุกคน เป็นแม่ที่ดี เป็นภรรยาที่ดี หรือเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีนะคะ จะมีความสุขสบาย ยิ่งแก่ยิ่งรวยนะคะไพ่ใบนี้นะคะ มีความสุข มีบุญเก่า มีวาสนาดีค่ะ ขอให้โชคดีกับไพ่พลังบวกวันนี้ เป็นไพ่แห่งความมั่นคงในชีวิต ยิ่งแก่ยิ่งรวยนะคะ ความสุขสบายนะคะ มีบุญเก่าหนุนนำด้วยค่ะ โชคดีค่ะ